เออแบตเหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่รู้จะได้ถ่ายไปได้แค่ไหน นะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ที่วันเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง วันเสาร์ Playmobil Playmobil ที่เซ็นทรัลเวสเกตที่ว่าใหญ่สุดแล้วนะ
อุปการะคุณทุกท่าน
เซ็ต
เซ็นทรัลใส่ใจในสุขภาพอนามัยของทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
Playmobil
ด้วยมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แบตน้อยนะขอไม่เจาะแล้วกัน
สังคม
นะครับพวกซองสุ่มที่ยังหาได้ไม่ครบเลยว่ะ
ร่วมมือทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดการใช้บริการ
นะครับ
และเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยในการยืนร่วมกันอย่างน้อย หนึ่งจุดห้าเมตร
ชิโม่
โดยในจุดบริการจะมีสติกเกอร์สัญลักษณ์แสดงระยะห่างให้ทุกท่านได้ยืนอย่างปลอดภัย
ไปผ่าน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 ไป แบตเตอรี่มันน้อยนี่เซ็ตของพวก Playmobil นะ
ขอให้มีความสุขในการช้อปปิ้งและดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับสคบให้ดู ประมาณนั้นนะ
Everyone's health and safety.
ก็ไม่ได้มาที่ห้างเนี่ย
By observing
เป็นเดือนแล้วไม่ได้มาเพราะว่างานหนัก
and wearing a mask
โควิดด้วยก็เลยไม่อยากจะมาเท่าไหร่
and enjoy your shopping.
แต่วันนี้ว่างวันหนึ่งพรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีน คือเป็นคนไปฉีดวัคซีนให้เขานะไม่ใช่ไปฉีดวัคซีนเอง
请您按照
ก็วันนี้ว่างก็เลย
标志保持
ขอมาเดินดูของเล่นเพื่อพักผ่อนหย่อนใจสักหน่อย
感谢您的理解
โทมัส
上海百货祝您购物愉快。
หนักนะเนี่ยหนักมีความหนัก อืม แต่ที่นี่ ไม่รู้ว่าเข้าถึงช่วงเซลล์เขาหรือยังประจำเดือน เลโก้ เลโก้ไลฟ์ ซองสุ่มซุปเปอร์ฮีโร่ เบอร์แปดมีเบอร์บอกด้วย นะครับแต่ว่าเคยซื้อไปแล้วก็ไม่ตรง <laughs> นะครับก็ก็ยังมีเยอะอยู่นะ แต่ว่าตัวเด่นๆน่าจะไปแล้วแหละ <laughs> แบทแมนนี่คงไม่เหลือ อะไรวะเนี่ย อ๋อ เลโก้ minifig โอ้ยหุ่นยนต์ไว้เฮ้ เลโก้ Creature แต่ดูดูแล้วพี่นึกถึงอะไรวะ นึกถึง Hulkbuster ของไอรอนแมนเลยว่ะ นะครับมีหุ่นมินิหุ่นยนต์ ก็น่ารักดีอันนี้ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย เก้าร้อยยี่สิบห้าบาทเพราะมันไม่ได้อิงกับทีมไหนไงที่ว่าทีมนะ ถ้าเกิดว่าเป็น Hulkbuster พี่ว่าราคานี้คงไม่ได้อะนะฮะแต่ว่าจะเอาไปเล่นไปเปลี่ยน part เปลี่ยนอะไรเป็น Hulkbuster ก็ได้เนี่ยเรื่องคุณ โอ้ว้าว น่าสนอยู่เนี่ย เป็นยานนะแล้วก็มีธานอสมีไอรอนแมน คู่เลยนะเนี่ยน่าจัดเป็นสนิกอะไร เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับมีเยอะอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบก็เอาไปต่อเอาไปต่อเติมที่จากที่พี่ซื้อไว้ก็ได้พี่ซื้อเป็น mech ของธานอสกับไอรอนแมนไว้ละ นะครับก็ตัวนี้ก็ได้ไอรอนแมนกับธานอสนะก็ จะเก็บกล่องเดียวเลยก็ได้นะคุณอยากจะเก็บเป็นเรื่องราวของอเวนเจอร์ ในสไตล์ของเลโก้ น่าสนน่าสนเจ็ดร้อยเก้าห้าสิบนะครับก็ไม่ถูกไม่แพง หรือจะรอเซลล์จะถึงไหมพี่ว่าอาจจะถึงมาตั้งห้ากล่อง นะตอนนี้เพิ่งออกนะเพิ่งเห็นเลย เลโก้อเวนเจอร์ จากเกมจากหนังจากการ์ตูน กล่องนี้พี่ซื้อไปแล้วพี่ยังไม่ได้รีวิวเลยนะเนี่ย <laughs> พี่ซื้อไปแล้วประกอบเรียบร้อยแล้วด้วยนานแล้วด้วย อยู่ดีๆก็หมดความ
ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
หมดความอยากเรื่องงั้นดีกว่าที่จะรีวิวขึ้นมา
เซ็นทรัล ใส่ใจในสุขภาพการเงินของทุกท่าน
ค้างอยู่กล่องหนึ่งที่ประกอบเสร็จแล้วยังไม่ได้รีวิว
ด้วยมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
แต่เก็บไว้ในกล่อง นะครับก็
ของโรคโควิด สิบเก้า
นะฮะสไปเดอร์แมน
เซ็นทรัล พร้อมบริการเจลแอลกอฮอล์ที่ทุกจุดบริการ
โอเคนะคงวันนี้ไม่ได้มาไม่ได้มาจัดเลยเลยวันนี้มาดูอย่างเดียว
Service ตลอดจนบริเวณพื้นที่สัมผัสอื่นๆ
นะครับเลโก้ก็น่าสนใจเยอะเลโก้โทร
เช่น บันไดเลื่อน ประตูทางเข้า
ครับมาเดินดูดีสุด
และตู้วางสินค้า
นะข้ามไปทาง Star Wars กัน
มีการทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างสม่ำเสมอ
อะไรเนี่ย
และได้ครับ
Transformer
ขอให้มีความสุขในการช้อปปิ้งและมีสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดาร์ธมอล
Central has provided hand sanitizing alcohol
สเกล สามจุดเจ็ดห้า
at
นิ้ว
counter, information counter, entrance, escalator, lift, and at customer services for your use. Thank you and enjoy your shopping at Central today.
คานาโด พี่รู้จักตัวตัวนี้มาจากน่าจะเป็น Star Wars Rebels แต่ภาพนี้ก็ไม่ได้จากภาพยนตร์นะดูแล้วน่าจะเป็นภาพวาดอะไรก็ไม่รู้ แต่มันอยู่ในจักรวาลของ Star Wars นะครับตัวนี้เก่าแก่เลย ซัตตันตัวประกอบนะเดินผ่านฉาก นะครับ นะ สามจุดเจ็ดห้า นิ้วก็มาสนใจก็มาเลือกดูแล้วกันนะมีจากไอ้นั่นมาด้วย แมนดาโลเรียนที่พี่เห็นนะ นะครับอันนี้มาจากแมนดาโลเรียน นะครับก็หลายแบบอยู่ ครับแต่ว่าไม่เห็นมีตัวแมนดาโลเรียนนะ ไม่มีอะ แมนดาโลเรียนค่อนข้างจะดังนะโด่งดัง Star Wars เอ้ยไม่ใช่ Transformer
ไม่รู้ว่าเราจะใช้มันทำอะไร
Transformer ตัวไหนน่าสนใจมั่ง อะไรเนี่ย
ชัยชนะที่เด็ดขาดและสมบูรณ์
ชัยชนะที่เด็ดขาด อันนี้แอนิเมชัน
แต่ว่าถ้าเรายังทำแบบนี้ต่อไป
Transformer Prime
ก็จะไม่เหลือใครให้ชนะ
สุดท้ายก็ไม่มีใครชนะเลยนอกจาก Hasbro ที่ชนะทุกรอบ นะครับเอาของมาขายไม่ชนะได้ไงอ่ะ
แล้วไง แก เป็นฝ่ายพ่าย
แกนั่นแหละเป็นฝ่ายพ่ายแพ้คนซื้อ โอเคหันหลังมา ก็ก็ให้ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ จากแอนิเมชัน Non Convenient Figure อ๋อ มันแปลงร่างไม่ได้เจ้านี่ นะครับ เป็น figure Transformer ที่ขยับได้อย่างเดียว แปลงร่างไม่ได้นะจ๊ะเจ้าตัวนั้นนะ แต่ว่าสวยไหมสวยนะ รายละเอียดดีทีเดียว ราคานั้นหรือ พันสองห้าสิบ นะครับท่าน Transformer Seek อืมฮึอืมฮึอืมฮึ อืม บัมเบิลบี Better for better Transformer โอ้ Starscream นะครับสเกลเนี้ยจะจัดอยู่ นะครับก็ห้าร้อยห้าสิบ นะครับจัดจัดแน่นอน ก็มี Starscream วางที่นี่ นะครับและก็มี เมกะตรอนเมกะตรอนดูดีทีเดียวแต่ว่า <laughs> พี่ดูรีวิวแล้วมัน เมกะตรอนมันเตี้ยกว่าออปติมัส นะแต่คงจะจัดละแต่ดูสวยดูสวย นะครับก็สองตัวนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบ พันหนึ่งร้อยนะแต่วันนี้ยัง นะครับใครอย่ามาแย่งพี่ล่ะ มีรัตทรัพรัตทรัพซื้อไปแล้ว ก็มีน่าจะเป็นตัวที่มาลงเพิ่มอ๋อมีเยอะอยู่ นะครับมี Starscream อีก มี Starscream สองตัวอ๋ออ่าแล้วก็ มี เมกะตรอนสองตัวนะครับคงโดนแน่นอน นะครับอีกวันสองวันตัวนี้ก็ซื้อไปละก็มีมาเพิ่มมาลงเพิ่ม นะครับสำหรับ Rat Trap ใช่ไหม โอเคนะฮะ มีเป้าหมายละเดี๋ยวเจอกัน นะถึงจะ แต่ดูดีว่ะพี่พูดตรง ดูสวยอยู่นะสวยสวย นะครับ สายเก็บในแพ็คก็ก็ได้เลยนะแต่พี่คงไม่อ่ะพี่คงเอามาขยับเล่นก่อน นะครับ อืมโอเคเดี๋ยวดูกล่องใหญ่มีตัวอะไรมาเพิ่ม อ่าอุลตร้าแมกนัส นี่นี่ไอ้นี่โอ้โห โดนเหมือนกัน นะครับสำหรับ Kingdom ตัวนี้นะคือเจ้า ไดโนบอท นะครับไดโนบอทตอนนี้ที่พี่เห็นอยู่ก็ สามกล่องด้วยกันนะครับสบายใจได้ นะครับคงได้เจอกัน <laughs> คงจะเป็นไดโนบอทหนึ่งกล่องราคามันก็ อืม เฮ้ยแพงว่ะแอบแพง พันสามเลยเหรอ พันสามห้าสิบเลยทีเดียว แอบแพงแอบแพงรุ่นนี้เนาะ แต่ว่าถ้ารุ่นรุ่นนี้มันจะเล็กหน่อยมันจะ เก้าร้อยห้าสิบ มีเจ้าตัวกระดูกโครงกระดูกมาเพิ่มนะแต่พี่เฉยๆไอ้พวกกระดูกทั้งหลาย นะครับ อืม อะไรวะเนี่ยอ๋อแผง Blackwing ก็เฉยๆนะครับแต่ว่า Dinobot เป็น Raptor นะเป็นเป็น Raptor จริงๆเขาในดั้งเดิมน่ะเขาก็ มาเข้ากับพวก Optimus Primal นะครับแต่ฉบับใหม่เวอร์ชันใหม่พี่ไม่รู้ นะแต่ว่าถ้าคนที่เก็บเพราะว่าชอบใน Dinobot ตัวดั้งเดิมพี่ก็เยอะอยู่ นะฮะ เอ๊ะอะไรอุ้ยแม่ง โอ้ตายละ มันออกตัว ตัวนี้มาด้วย นะครับอืมตายเลย สงสัยจะหนักซะแล้วเดือนหน้าเนี่ยสำหรับ Transformer นะครับตัวนี้ด้วยฮะ อุ้ยไม่ใช่เว้ยตัวนี้ซื้อไปแล้วโอเคนะแต่ตัวนี้มีที่นี่อีกสองกล่องด้วยกันน่าจะมาลงใหม่ นะครับโอเครอดไป <laughs> ตอนแรกพี่นึกว่าไลนอกหรือไลโน่ นะครับตัวนี้ซื้อแล้วนะครับตัวนี้ก็เฉยๆนะคงจะโดนไดโนบอทไดโนบอทมีสองกล่อง สามกล่องด้วยกัน โอเคนะน่าจะเป็นไดโนบอทสองกล่องแล้วก็ เมกาทรอนกับสตาร์ครีมรุ่นเล็กนั่น นะครับสำหรับ Transformer นะครับอาจจะเอารุ่นเล็กก่อนอันนี้ค่อยว่ากัน <laughs> มีเยอะอยู่เยอะอยู่ นะฮะแล้วก็พวกแอนิเมชันพวกอะไรพวกนั้นนะครับพี่พักไว้ก่อนไม่ใช่ไม่ชอบนะแต่พักไว้ก่อน มาต่อ
การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
นะครับ
ขอให้ทุกท่านมั่นใจ
อืมฮีแมนพี่ว่าไม่ได้ลงเลยว่ะมันเป็น โอ้มีแบบนี้มาลงว่ะ
ที่มีการทดลองเสียง
เป็นหัว
และสาธิตแก่ลูกค้าเข้าห้องอบฆ่าเชื้อทุกครั้งเพื่อความมั่นใจ
เป็นหัวมันตัวต่อตัวต่อของเมกะบล็อกด้วย
ขอให้มีความสุขในการ
นะครับอันนี้ราคามันก็
สุขภาพด้วยนะคะ
หกร้อยเก้าสิบห้า หกเก้าห้าเลยทีเดียว นะครับมีหัวสามแบบหัวทอง หัวเหลืองหัวเขียว เออแต่ก็สวยอยู่เหมือนกันนะ แต่ราคานี่ไม่ค่อยจะสวย หัวเนี่ย
为了每一位顾客的健康和安全，
อืม
上海百货保证卫生药品、测试工具、每件商
ตัว figure โหไม่มีว่ะ หรือมีแล้วหมดไปแล้วก็อาจจะเป็นได้
配合，上海百货祝您购
นะครับ บัซไลเยียร์มากู้ภัยแล้ว อันนี้เป็นรุ่นที่ไม่มี Try Me ป่ะ
ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
อ๋อ Try Me
เซ็นทรัล
There's a secret mission in uncharted space.
ใส่ใจในสุขภาพ อนามัยของทุกท่าน
Let's go.
ด้วยมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
Oh, hey, come on. What could happen?
เซ็นทรัล
We're supers.
พร้อมบริการเจลแอลกอฮอล์
I am Buzz Lightyear. I cut the peace.
Holy horse feathers!
เสียงเหมือนผู้ชายเลยเว้ย
พื้นที่สำคัญอื่นๆ
We hit the jackpot!
เช่น บันไดเลื่อน
Star Command, come in, Star Command.
ประตูทางเข้า
I've discovered a new planet.
และตู้วางสินค้า
You can count on me.
มีการทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ
You appear peaceful and friendly.
อย่างสม่ำเสมอ
พวกนี้มันราคากล่องละ
ขอให้มีความสุขในการช้อปปิ้ง
อืม
และดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
พันสองร้อย
ขอบคุณค่ะ
พันสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะ
Has provided hand sanitizer alcohol
ฮีแมนไม่มีนะก็เห็นว่าจะลงแหละแต่ว่ายังไม่ลงตอนนี้ที่นี่นะไม่รู้ที่อื่นลงแล้วบอกพี่ด้วย แล้วลายของ He-Man Master of the Universe นะฮะ Mattel มีพวกไดโนเสาร์
Your shopping
โอ้มี <laughs> เนดรีใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ไอ้นั่น
收银台
ผู้หญิงนางเอก เรียกว่านางเอกนะครับก็ก็ดีอยู่
备有酒精洗手凝胶，供您使用。
อืม อ่านกันไปดูทางนี้ดิไม่ได้มาดูเลย อืม
ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน เซ็นทรัลใส่ใจในสุขภาพอนามัยของทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ด้วยมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
เออ เลย
และการเว้นระยะห่างทางสังคม
โควิดสิบเก้า
Social Distancing ขอความร่วมมือทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดการใช้บริการ
ทาคาระโทมี่
และเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัย
ทาคาริโทมะ
ในการยืนร่วมกันอย่างน้อย
ไปละ
หนึ่งจุดห้า เมตร
อืม
โดยในจุดบริการจะมีสติกเกอร์สัญลักษณ์แสดงระยะห่างให้ทุกท่าน
ทางเบนเทนจะมีอะไรมาออกไหมนะ
ได้เดินอย่างปลอดภัย ขอให้มีความสุขในการช้อปปิ้ง
เบนเทนพี่ก็ตามอยู่แต่ว่าตัวใหม่ๆไม่ค่อยออกเลย
และดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เบนเทน
For everyone's health and safety, please keep your distance by observing our social distancing stickers and wearing a mask at all times.
อืม
Thank you and enjoy your shopping at Central today.
ครับ อยากได้แบสเมาส์นะนี่ยังไม่เห็นเลย
为了每一位顾客的健康和安全，请您按照社交距离标志保持距离，
แบสเมาส์น่าจะไม่มีอะฮะ
并始终佩戴口罩。感谢您的理解和配合。上海百货祝您购物愉快。
ไม่มีอะครับ สำหรับแบสเมาส์ เขี้ยวกุด ดำปี โอเค
เซ็นทรัลและโรบินสันร่วมสนับสนุนงานวิจัยพัฒนากระบวนการรักษา และยับยั้งเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอเชิญร่วมบริจาคคะแนนทวันสิบคะแนนเมื่อช็อปไม่รับถุงเซ็นทรัลและโรบินสันสมทบเพิ่มอีก
อุลตร้าแมนนะมา อืม
สิบ คะแนนผ่านแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย โดยมูลนิธิเตียงจิราธิวัฒน์หรือสแกนบริจาคเงินผ่านคิว
โอเคเดี๋ยวไม่จบตรง
อาร์ Code เพื่อร่วมสมทบทุนเข้าบัญชีมูลนิธิเตียงจิราธิวัฒน์สมัครร่วมเป็นทีมไทยไฟท์โควิดกันได้ตั้งแต่หนึ่งเมษายนถึง
คาเมนไรเดอร์ ดราก้อนบอล ครับ เอ๋
สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ ที่เซ็นทรัลและโรบินสัน
อันนี้ลดสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับมี <laughs> แอบเห็นอีกแล้วตัวใหม่
และโรบินสันภายใต้โครงการ
นารูโตะ นะฮะ
ซี อาร์ซีโครงการสู้วิกฤตโควิดสิบเก้า
โอเคเท่านี้ก่อนนะครับ นั่นนะวันพีซด้วย
เรา